เพราะพนักงานต้อนรับของโรงแรมเป็นหนึ่งบุคคลที่สำคัญ ดังนั้น 7 คุณลักษณะที่ควรมีคือ ยิ้มแย้มแจ่มใส การที่เรายิ้มแย้มแจ่มใสจะทำให้คนที่คุยกับเราสบายใจและเป็นกันเอง ตอบสนองความต้องการของแขกอย่างรวดเร็ว เมื่อมีแขกมาเข้าพักเราก็ควรรีบเข้าไปให้บริการ แสดงออกถึงความนับถือและให้เกียรติแขก เราควรให้ความนับถือและบริการแขกอย่างเท่าเทียมทุกคน รักษาภาพพจน์ของผู้ให้บริการ ตั้งแต่การแต่งกายจนถึงสิ่งต่างๆ ให้ดูดีอยู่เสมอ สุภาพเรียบร้อย พนักงานต้องมีความสุภาพเรียบร้อย กริยาอ่อนโยน ไม่ควรพูดคำหยาบ ให้บริการด้วยความสมัครใจ เราควรบริการแขกแบบเต็มใจ ไม่ใช่จำเป็นต้องทำ มีความกระตือรือร้นในการให้บริการ พนักงานต้องบริการให้มากกว่าสิ่งที่แขกคาดหวัง เพราะจะทำให้แขกประทับใจและกลับมาใช้บริการซ้ำ สนใจสอบถาม